รีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน2ครัวเรือน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 15 คน ในพื้นที่ตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีจำนวน2ครัวเรือนโดยมีนายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรีเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นายวิรัตบัวบานอายุ 55 ปีเจ้าของบ้านเลขที่ 70 หมู่ที่ 6 ตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีและนายรุ่งฟ้าบัวบานอายุ 67 ปีเป็นเจ้าของบ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 6 ตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 เวลา 15:40 น.ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 70 และบ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 6 ตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเป็นบ้านของนายวิรัตบัวบานอายุ 55 ปีและนายรุ่งฟ้าบัวบานอายุ 67 ปีเป็นเจ้าของบ้านจำนวน 2 ครัวเรือนลักษณะบ้านเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้และบ้านปูนชั้นเดียวได้รับความเสียหายทั้งหลังทั้งสองหลังราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 15 คน 2 ครัวเรือนได้รับบาดเจ็บ 1 คนไม่มีผู้เสียชีวิตสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้นโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรีและเครือข่ายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลพบุรีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้ร่วมมอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน